โอ้ตายแล้ว อะไรเนี่ย
นี่
ฝุ่นตลบมาเลยแม่คุณ
นี่เกิดอะไรขึ้นช่วยฉันด้วยนะตอนนี้ฉันกำลังถูกคนไล่จับมาเลยจ้ะ
โอ้โห
เดี๋ยวก่อนนะจ๊ะช่วยฉันด้วยนะ
ใจเย็นๆเย็นๆค่อยๆพูดนะจ๊ะไม่ต้องกลัวจ้ะไม่ต้องกลัว
โอ้ย เดี๋ยว
อะไรจ๊ะ
บนบนหัวนี่อะไรจ๊ะขายดอกไม้เหรอ
ไม่ใช่แต่ดอกไม้ดอกไม้ประดับจ้ะ
อ๋อจ้ะ
นี่เธอใจเย็นๆนะ
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
ช่วยฉันด้วยนะจ๊ะฉันกำลังถูกคนไล่จับมา
นี่ ถูกคนไล่จับมาเธอไม่ต้องกลัวนะถ้าเธออยู่กับฉันสายพิรุณเนี่ยรับรองไม่มีใครกล้าทำอะไรเธอแน่นอน
ขอบใจเธอมากตอนนี้นะฉันต้องรีบเดินทางกลับเมืองฉันจะต้องรีบกลับไปแต่งงานฉันนามว่าเรวดีเป็นคู่หมั้นของเจ้าพี่อารยันจ้ะเฮ้ยรีบกลับไปแต่งงานนะ
เรวดีนะ จับตัวเลย
ปล่อย มาจับฉันเรื่องอะไรเนี่ย มาจับฉันเรื่องอะไร
แม่นางผู้สูงด้วยศักดิ์ศรีคือเรวดีสุดสวย
มาจับฉันเรื่องอะไรเนี่ย
ไม่ต้องมาเศร้า ถึงคราวต้องสวยวันนี้ต้องมวย มนไม่ ไม่เจรจา จะฆ่าประจานปล่อยไว้ ก็เป็นมารหัวใจ จับมันนั่งลง
หมายความว่ายังไง
เรวดีอย่างนั้นเหรอ นี่ ไม่ต้องตามหาให้เหนื่อย ประทานโทษโปรดทาง
นี่เราเพิ่งจะ รู้จัก
มา
เธอ มาจากไหน แปลกใจนะ ใหญ่ที่ผ่าน ใจหาย นี่เธอ มาคิดแค้นเคืองโกรธเราด้วยเรื่อง อะไร
ไม่ต้องพูดมากชีวิตของเธอ
พอแล้วพอแล้ว ฉันกลัวแล้ว เราทั้งสองคนไม่เคยรู้จักกันมาก่อน นี่เธอคิดจะฆ่าฉันด้วยเรื่องอะไร ฉันไปทำอะไรให้เธอเจ็บช้ำน้ำใจ จะฆ่าฉันด้วยเรื่องอะไรกัน
ก็นั่นน่ะสินะ เธอคงจะสงสัยนะสิ ว่าฉันจะฆ่าเธอเพราะอะไร ฉันจะบอกให้รู้นะเรวดี ที่ฉันสายที่เราต้องการเอาชีวิตเธอ ก็เพราะว่าเธอ ทำลายหัวใจของฉัน
มารหัว
ใจถ้าไม่มีเธอสักคน อารยันเขาก็ต้องรักฉัน
เจ้าพี่อารยันเขาเป็นคู่มั่นของฉัน เขาจะรักเธอได้ยังไง
เป็นคู่มั่น คู่มั่นแล้วยังไง คนอย่างฉันสายพิรุณ ถ้าฉันอยากจะได้อะไรฉันก็ต้องได้ แต่เอาเธอเรวดี เราเป็นผู้หญิงด้วยกัน ท่านจะฆ่าจะฟันกันมันก็จะดูโหดร้ายเกินไป
อย่าทำอะไรฉันเลยนะ
เพราะฉะนั้น วันนี้ฉันจะปล่อยเธอไปก็แล้วกัน
ปล่อยฉันขอบใจมากนะฉันขอบใจเธอมาก
เดี๋ยวก่อน เธอเห็นยานี่ไหม นี่เขาเรียกว่าว่านยาพิษ
ยาพิษ
ถ้าใครที่โดนพิษของมันเข้าไปเนี่ย มันจะแสบร้อนไปถึงกระดูก ฉันก็อยากจะรู้เหมือนกัน
จะทำอะไร
ว่าถ้าหน้าจะสวยอย่างเธอมันเสียโฉมขึ้นมา
จะทำอะไร
อะไรยังก็ยังจะรักเธออยู่ไหมเราดิ
น่าสงสารเรวดี
สะใจ ที่นี้แหละ อะไรยังเขาก็ต้องรักฉันคนเดียว
สายพิรุณแกล้ง
กลับบ้านเถอะ